Mom off to do battle, perform for a princess. But tonight, I can make you my queen and make love to you endless. It's insane the way the thing growing, money keep flowing, hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up.
รถไฟคะในเวลานี้ที่เวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งด้านหน้าทางลงบันไดเลื่อนนะคะเรากำลังจะมีมินิคอนเสิร์ตของคุณต้อล เอ เอฟ สี่ ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงนี่ค่ะหรือว่าสนใจอยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ขอเชิญร่วมสนุกกันได้ที่เวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งด้านหน้าทางลงบันไดเลื่อนถัดจากแผนกเครื่องสำอางและน้ำหอมของเรากันได้เลยส่วนใครนี่ค่ะที่จะส่งคูปองใบสีแดงเพื่อลุ้นรางวัล Central Gift Card ในรอบที่สองรอบห้าโมงเย็นนี้นะคะที่เราจะมีคุณต้น เอ เอฟ เป็นผู้จับรางวัล Central Gift Card ให้ผู้โชคดีของเรากันด้วยขอความกรุณานำคูปองใบสีแดงฉีกหนึ่งส่วนส่งลงกล่องรับชิ้นส่วนให้เหมียวที่ด้านหน้าเวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งขอเป็นที่นี่ที่เดียวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวคุณต้องร้องเพลงในมินิคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะจับรางวัลกันตรงนี้เลยโดยมีคุณต้นเป็นผู้จับรางวัล Central Gift Card ในรอบนี้ให้ด้วยส่งเข้ามาเยอะๆนะคะฉีกหนึ่งส่วนเก็บเอาไว้อีกหนึ่งส่วนส่งมาที่เวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งเวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งส่งได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับคูปองใบสีแดง รอบนี้ไม่ทันนะคะรอบหน้าจะเป็นช่วงเวลาสองทุ่มค่ะ รอบสุดท้ายห้าทุ่มครึ่ง และซึ่งตอนนี้นะคะคุณต้น เอ เอฟ สี่ ของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วที่จะมอบความสุขความสนุกกับมินิคอนเสิร์ตของคุณต้นที่เวทีกิจกรรมชั้นหนึ่งขอเชิญร่วมสนุกกับคุณต้นกันที่นี่ได้เลยค่ะ